สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการสตรีมเกมแบบง่ายๆ ด้วยโปรแกรม Garena Plus นะคะ หรือว่า Garena Live นั่นเอง ก็โหลดตัวโปรแกรม Garena Plus มานะคะ ล็อกอินอะไรเรียบร้อยแล้ว เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงมีเพราะว่าเขามีเกมหลายเกมมากๆ โอเค งั้นเข้าไป ที่ Garena Plus เสร็จ มันจะมีแถบซ้ายขึ้นมานะคะ เยอะแยะมากมาย แล้วก็ไปที่รูปกล้องวิดีโอที่เขียนว่า Garena Live นะคะ เริ่มสตรีมเกม ชึบ ก็เปิดหน้านี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งเราจะมาอธิบาย ไม่ละเอียดเท่าไหร่นะคะ เอาแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะ แถบแรกนะคะที่เป็นข้างบนจะสามารถเปลี่ยนชื่อสตรีมของเราได้ อย่างเช่น สตรีมเรา ชื่ออะไร ตอนแรกมันจะเป็นสตรีมแรกของฉัน basic สตรีมแรกของฉัน โอเค ส่วนตรงนี้จะเป็นลิงก์ ที่จะเชื่อมต่อกับสตรีมของเรานะคะ กดไปก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์ Garena Live แล้วก็ slash ข้างหลังจะเป็นเลขของเรา แต่ว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ เดี๋ยวจะมาบอกทีหลังว่าจะเปลี่ยนข้างหลังยังไงนะคะ โอเค ปิดไปก่อน ต่อไป ตรงนี้เป็นหน้าจอนะคะ เริ่มจากการที่เราไปปรับ มันสามารถสตรีมได้หลายเกม แล้วก็ไปปรับว่าจะสตรีมเกมไหนนะคะ อย่าง ตัวเราเองเล่น HoN ก็เลือก HoN ไว้ ปรับเป็น 720 นะคะ สูงสุด ส่วนทางด้าน นี้ เดี๋ยวเราเข้ามาบอกอีกที เรากดเข้าเกมไปก่อน ก่อนจะเข้าเกมให้ติ๊กตรงนี้ไปก่อน ติ๊กถูกในแสดงแชทในเกมนะคะ เราจะได้สื่อสารกับ ผู้ชมที่มาดูสตรีมเราได้ เวลาเขาพิมพ์อะไรมาเราก็จะเห็นในเกมนั่นเอง Start Hero of New Earth เรียบร้อย มา คอมเร็วนะคะ เริ่มเกมก็จะเร็วแบบนี้ คอมแรง <laughs> ผ่านไปแล้ว 20 ปี ยังหมุนอยู่ เมาส์ยังหมุนอยู่ โอเค เห็นไหม แถบฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะเป็นแถบ ที่จะแสดงแชท คนอื่นให้เราเห็น ส่วนตรงนี้เป็นเลขคนที่กำลังดูเราอยู่นะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้สตรีม แต่ว่าเราสตรีมค้างไว้ มันก็เลยเหลือคนที่อาจจะหลับในห้องเราเปิดทิ้งไว้ <laughs> อะไรประมาณนั้น กลับมาดูข้างหน้าจอ Garena Live นะคะ ตรงนี้คือ กล้อง หรือว่าเราโหลดพวกโปรแกรมที่เกี่ยวกับกล้องนะคะ มาใส่รูปแทนก็ได้เพื่อปิด minimap นะคะ โอเค อันนี้เราเป็นกล้องเลยนะ ชู2นิ้วไว้ก่อน คือตรงมันน่ารักอย่างหนึ่งตรงที่ ถ้าเราติ๊กแสดงให้ฉันและผู้ชมเห็นเงี้ย เข้าเกมไป แล้วก็จะเห็นตัวเองในเกม เป็นการเล่นไปมองหน้าตัวเองไป สุดยอดมาก คือส่วนใหญ่ player ดังเนี่ย เขาจะเอาตัวกล้องเนี่ยปิด minimap ไว้ไม่ให้ใครเห็นเวลา stream สดนะคะ หรือว่าเราอยากจะไม่แสดงกล้องก็ได้ปิดไปเลย เหลือแต่หน้าเกมก็ยังได้นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นปรับเสียงค่ะ เสียงในคอมจะให้ดังเบาเท่าไหนก็แล้วแต่เรา ตอนนี้เป็นเสียงไมค์ ตัวนี้เป็นการเปิดปิดแถบฝั่งขวานะคะ แถบฝั่งขวาเนี่ยก็คือแชทในเกม มันจะเลื่อนลงมาเรื่อยๆถ้ามีคนแชทนะคะ โอเค ต่อกันด้วยการตั้งค่า การตั้งค่าเนี่ยแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะว่าเขาตั้งค่ามาให้เราอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราอยากบันทึก วิดีโอก็ติ๊กถูก แล้วก็ เลือกว่าจะให้วิดีโอเนี่ยมันไปสิงสถิตอยู่นะที่ใดเราจะได้เปิดเจอเนาะ ส่วน frame rate ตัวนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาเป็นว่าถ้าคอมแรงก็ ทำอะไรก็ได้ คอมแรงทำอะไรก็ไม่ผิดทำนองนั้น แต่คอมเรากากเราก็เลยใช้แค่นี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็เปิด hotkey เวลาอยาก stream แบบไม่ต้อง move จอมากดตัวนี้ แต่ก็กดคีย์ลัดเอาอะไรประมาณนั้น โอเค แต่ว่าง่ายสุดเลย ถ้าเราอยาก stream ก็แค่กดรูปวิดีโอเนี่ย ชึบ มันก็จะเริ่ม stream ตรงนี้มันจะขึ้น1ก็คือ stream ได้แล้วนะคะ ปิดไปก่อน อ่ะ เราจะมาต่อที่การตั้งค่าอื่นๆนะคะ ก็เข้าไปในเว็บ Garena Live แล้วเราก็ ทำการล็อกอิน ID เรานะคะ นี่ดูมันจะมีหลายเกมเลย มีเกม Hero of New Earth League of Legends FIFA Online Other Game Point Blank Overwatch นะคะ ก็จะมี stream แนะนำเยอะแยะมากมายเลยให้กับ คนที่ อยากมาดูนะว่า player คือคุณไม่ต้องเป็น player ดังก็ได้คุณก็สามารถ stream ได้แล้วง่ายมากๆนะคะ ไปที่ Dashboard <laughs> ไม่รู้เรียกถูกเปล่า เอ้ยปิดหน้านี้ไปก่อน หน้าเมื่อกี้เป็นความลับนะคะ คือมันดีตรงที่สามารถตั้งอย่างนี้ได้ bio อ่ะ มันจะเป็น เดี๋ยวนะ เรากลับไปหน้านี้กัน bio มันจะเป็นส่วนนี้ ส่วนที่เหมือนแนะนำตัวข้างหน้าเวลาแบบว่า คนดูเข้ามาในเว็บครั้งแรกแล้วมาเจอเราหน้านี้ มันจะแบบเนี่ย MO7T โปรโมชั่น 6 หีบเข้าแคนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เราก็ตั้งได้เป็นของของเราเอง ส่วน announcer เนี่ย announcer มันจะเป็นตรงนี้ เข้าไปชมพี่โอ๊ตก่อน
เฮ้ยสวยนะ
พี่โอ๊ตเขาไปแข่ง ROV เรียบร้อย ตัวนี้เป็น Announcer นะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สตรีมให้ดูกันบ่อยๆ อันนี้ก็เป็น Announcer เราก็ วางลิงก์ให้ติดตามกันเป็นลิงก์แค่เราไปนะคะ อันนี้เลยที่เราจะบอกว่ามันสามารถตั้งเป็นชื่อแบบ คือปกติอะ Garena Live คุณเปิดมาอย่างเงี้ย มันเป็นตัวเลขถูกไหม เราก็สามารถไปตั้งค่าให้มันเป็น อะไรที่เราอยากจะให้เป็นที่ไม่ใช่ตัวเลขแบบบ้าๆบอๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตั้งค่าไปของเราก็เป็นอันนี้ เหนื่อยพักกัน ส่วน ตรงนี้คือเวลาเราไลฟ์สด กลับไปก่อนพี่โอ๊ต เวลาเราไลฟ์สดแล้ว มันจะมี2รูปนะคะ มีรูปเล็กกับรูปใหญ่ ซึ่งรูปเล็กเนี่ย รูปนี้ก็คือหน้าตรงนี้ มีพิธาจิ ไอพิธาจิก็จะเป็น รูปที่เราตั้งค่าไว้ อันแรก ส่วนอันที่2 แบนเนอร์เมื่อออฟไลน์ แบนเนอร์เมื่อออฟไลน์ก็จะเป็นแบบ โอ้ย ผิดโปรแกรม ก็จะเป็นแบบนี้ ของเราก็จะเป็นแบบนี้ นี่ คือเอาเราอะออฟไลน์อยู่ ของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือมันดีมากๆ มันง่ายมากๆนะคะ สำหรับการตั้งค่า ห้องแชทนี่คือคนที่ถูกเราแบนไป เพราะว่าอาจจะแบบพิมพ์อะไรไม่สุภาพนะคะ การสตรีม คือเวลาเรา อยากจะแจ้งเตือนผู้ที่ติดตามเราอะให้เขาเข้ามาดูว่า เฮ้ย เราสตรีมอยู่นะ ก็เข้ามาหน้านี้เพื่อกดก็ได้ หรือว่า ตรงนี้แล้วแจ้งเตือนก็ได้นะคะ ได้เหมือนกัน ส่วนหน้า Stream Key เนี่ย หลายๆคนอาจจะไม่มี เพราะว่า มันได้มาแบบ ใช้เส้นใช้สายนิดนึง เฮ้ย ไม่ใช่ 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 ได้มาเพราะว่าเราอะ คนดูเกิน100 เขาก็เลยให้มานะคะ ซึ่ง Stream Key เนี่ย เอาไว้ทำกับโปรแกรมอื่นนั่นเอง โอเค อันนี้ก็คือคร่าวๆที่เราอยากจะบอกนะคะ สำหรับ Garena Live คือมันง่ายมาก ใครที่อยากสตรีมเกม โดยที่แบบ ไม่ต้องไปศึกษาทำนู่นทำนี่ เราเคย ใช้โปรแกรมอื่นแล้วก็รู้ว่าอันนี้มันง่ายสุดจริงๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ มาสตรีมใน Garena Live ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมา อธิบายการใช้โปรแกรม OBS สตรีมใน Garena Live นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ